เรามาถึงบนเท้าแล้วค่ะ
ถึงบนเฮาแล้วเฮาแล้วนะคะ
เย้
เดี๋ยวเราไป เล่นกันเลยนะคะ
ไปเล่นกันเลยค่ะ
อ้าวแล้วไม่มีใครเอาเรือไปแล้วครับ
ฟิว คิกบอลฟิว ฟิว
โฟโต้หาแว่นไม่เจอครับ แว่นอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างบนนี้
ไหนแว่นนะ โฟโต้ถอดแว่นไว้ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนค่ะ
เราไปล่องแก่งกันนะคะ
พอเธอจะบอกว่าเดี๋ยวเราไปล่อง เดี๋ยวเราไปล่องเก่งกัน
ลองเลยครับ โอเค
เดี๋ยวเราจะเข้าช่องลึกลับกันนะคะ
ช่อง แค่ เล็กๆค่ะหรือช่องแคบค่ะ
ตกลงช่องแคบหรือช่องลึกลับครับโอ้ยจะผ่านไหมโอ้ย
ได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ
เรือชนแล้ว
เฮ้ทุกชาย
แล้วเรือมันจะผ่านไปได้ไหมครับลูก
เราไม่มีวันรอได้แน่ๆ
เพราะว่าเรือมันใหญ่ไปว่าลูก ไม่เอา มันไปไม่ได้ไม่เหมือนลำนู้นครับลำนู้น
พ่อได้รู้วิธีแล้วคะพ่อไปพ่อได้รู้วิธีแล้วคะ
ทำ ไปยังไงครับ
ตอนพ่อไปเมื่อกี้พ่อได้รู้พ่อก็เข้าก่อนสิคะแล้วพ่อก็แบบซ้ายขวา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 
โอเคเลยลองดูกัน ให้พ่อเข้าไปก่อนนะครับ เรือมันใหญ่เกินนะครับมันเข้าไม่ได้
ได้แน่
เดี๋ยวเรือมันจะระเบิดเลยดิ
ถ้าระเบิดโฟโต้ต้องจ่ายห้าล้านบาทนะ
พ่อต้องขอ
ฮะห้าล้านบาทเลยเหรอ
พ่อต้องไม่มี
แพงมากเลยนะครับ ผ่านไปได้ไหม
บอกแล้วไงว่าผ่านได้
ไม่ได้มันจะแตก เตรียมตัว ห้า สี่สาม
เย้
อย่าดึงช่องนั้นด้วย
มันแคบกว่าเดิม ไปไป ไม่ชนนะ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  ไม่ชนดูเลย จะลอดอุโมงค์นั้นกันนะคะ
เดี๋ยวเราไปลอดอุโมงค์กันนะ
ระวังหัวนะครับ
ช่วยด้วย อ่าช่วยด้วย
นายไม่ต้องบอกว่าช่วยด้วยหรอกแบบนี้ได้ เพราะถ้าแบบนี้จะไม่โดนดึง
เคเก ตอนนี้นะ โอ้เอาน้ำมาจากไหนเมื่อกี้เดี๋ยวนะไปเอาน้ำก็ระวังด้วยนะ
โอ้ยมากมาก
อย่าไปไกลแล้วกันนะ โอ้ย จับกัน
เขาทำคอไหม
เดี๋ยวเราต้องใส่น้ำในนี้ให้มันเป็นน้ำคลอง
ทำลำคอพอต้องทำเองเพราะมัน พอต้องมันต้องลึกด้วย
อันนั้นว่านี่พอแล้วลูก
เจดีย์แล้วก็ขาดทรายนะ
เกาะเจดีย์เกาะพระเจดีย์ทราย
โอเคต้องมาเลย
อานะจะ อานะจะทำประตูแต่ว่าให้พอได้ทำประตู
โอ้ยเหมือนเรื่องอะไรอ่ะก่อพระเจดีย์ทรายอ่ะ
ครับโฟโต้ช่วยกันโฟโต้ต้องเอาทรายมาใส่ตรงนี้ลูก
พอได้
นี่เอาทรายมาใส่ตรงนี้ครับ
พอได้
แล้วนะต่อทำขั้นตอนต่อไปได้ไหมคะ
นี่ไง โอเคได้เราไป
อานะมันอานะ เห็นแล้วนะว่าหอย
โอ้ยโอ้ย
ยากยากยาก
โฟโต้
พ่อเอาวันนี้ไปฟันนู้น
ใกล้ถึงบันไดแล้วนะคะ
ใกล้ถึงบันไดแล้ว
ใกล้ถึงบนด้วยค่ะ
ยังอีกยาวไกลเลยครับ ไปไกลเลยเนี่ย
พอจะว่าชั่วโมงเลยมั้ง
ปลายบน
บายบอล
เราจะลอดอุโมงค์ด้วยนะคะ
ลอดอุโมงค์
เราจะลอดอุโมงค์ด้วยเห็นไหมไม่ต้องทำ ทำรูด้วย
ตีเลยค่ะ
แล้ววันนั้นพ่อครับสีฟ้านั้นคืออะไร
อันไหนครับท่อน้ำครับ
ก็ แล้วพ่อต่อมาตรงนี้แล้วเราก็ไปอานะก็พาไปตรงนี้แล้วพ่อต่อมาตรงนี้
อ่าพอเริ่มนะครับ
ถ้าไป ชนเราก็อันนี้เรา
เนี่ยก็โดนกิน
ใช่ พอจะอธิบาย
โอเคเริ่ม
อันนะเลือก
ต้องเดินเฉียงครับลูกเฉียงด้านหน้าครับ
เราต้องข้ามนะต่อไปถึงจะกินได้ กินสักอันอย่าเพิ่ง ถ้าอันนั้นรู้ไหมสองทางนี้ตรงไหนก็ได้โดนกิน แต่ถ้ามาทางนี้โดนกินไม่ได้
เย้
ทำไม ลอย ลอยมา ลอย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  ลอยลอยลอย ลอยลอยลอยกระทง ลอยลอย บายบาย บาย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 เดี๋ยวก็คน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  เราเตรียมแห้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่ในกระทะกันเลยค่ะ
ใส่ในกระทะนะคะ
พอเจ้าทำเลยเลย
แล้วเดี๋ยวเอาช้อนใหม่แงะเอาค่ะ
อันนั้นทำให้เป็นวงกลมนี้เป็นสีสอง มันก็มีอยู่ อร่อยแน่เลย อร่อยมากค่ะ อร่อยมากเลย แบ่งกัน ตอนอยู่ที่บ้าน ไม่นานหรอก
I don't know. เดี๋ยวขอรอไปเล่นน้ำก่อนนะคะ ขออนุญาตเล่นน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ
คลิปหน้า นะคะ